สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet Y นะครับผม วันนี้พิเศษมากเลยเพราะว่ามีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้ว ก็เดี๋ยวให้แขกรับเชิญพิเศษแนะนำตัวนิดนึง
ก็สวัสดีทุกคนนะคะชื่อโอเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับซันใช
ชื่อโอ โอเค ต่ อนนี้คุณโอทำอะไรอยู่
ทำเอ่อธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อยทำอาหารทะเลแปรรูปเดี๋ยวจะเอามาโผล่ในช่องนี้ด้วย
อ่า ได้แล้วเดี๋ยวจะมา tie-in กันให้เต็มที่ให้มัน
<laughs> น่ากลัวมาก subscriber หายไม่ได้
เออ ไม่หายเดี๋ยวจะต่อไปต่อไปคลิปป้ายยาคือนั่งนั่งกินอาหารทะเลคุณโอไปด้วยเตือนไว้ก่อน
อ่า อืม นั่งนั่งกินโอเคได้ อือหือ
อ่ะก็วันนี้คุณโอพิเศษยังไงบ้างพิเศษเพราะว่าคุณโอเป็นคนที่โดนผมป้ายยา หนักมากๆ
ร้องไห้
เป็นคนใกล้ตัวที่โดนป้ายยาหนักมากๆจริง
อืม
ๆ แล้วก็วันนี้ไหนๆก็เชิญคุณโอมาแล้วเนาะเราก็ตั้งใจจะทำสองคลิป
อืม
แต่ว่า
อืม
คลิปแรกวันนี้จะเป็นคลิปของสินค้าชิ้นหนึ่งซึ่งพิเศษมากเพราะว่าเป็นชิ้นที่ผมอะตอนแรกอะเป็นเหมือนเป็นแบบไม่อยู่ในสายตาเลยเว้ย
อ่าฮะแล้วไปอยู่ในสายตาได้ไง
จน ก็มีวันหนึ่งไปเดิน King Power อ่ะจริงๆเราก็แบบเห็นมันวางอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆ
อืม
เวลาเราเข้าร้าน Bvlgari อ่ะเราก็จะเห็นแต่แบบสนใจงูสนใจบี
อืม อ่าฮะ
ศูนย์ หนึ่งใช่ปะ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนไอ้ชิ้นเนี้ยมันอยู่ที่ King Power แล้วแบบบูธมันเล็กอะเนาะ
อื ม อือหือ
ก็เลยขอเขาออกมาดู
อืม
ตอนแรกไม่ไม่สนใจราคาเลยเว้ย
อือหือ
พอมาลองใส่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว insert รูปก่อน พอลองใส่แล้วมันสวยมาก คือชอบมาก
อืม อือหือ
เราก็ถามราคา ก็แบบตอนแรกคือเข้าใจว่าแบบแม่งลงราคาผิดไหมวะ
อืม อืม
คือ King Power ราคานะตอนนั้นก่อนปรับขึ้นอ่ะเจ็ดหมื่นต้นๆ
อืม เจ็บ
ไม่ไม่แต่พอ เราก็เลยแบบ แต่เราก็รู้ว่าตอนนี้ King Power เหมือนเข้าใจว่า Gucci กับ
อืม
Bulgari อ่ะเขาไม่มีเป็นเอากลับบ้าน
อือหือ อืมอืมใช่
เออ ก็เลยติดต่อไปหาคุณแอลแห่ง Bvlgari สาขาพารากอนเนาะ
นะคะ
คุณแอลก็บอกว่าเออชิ้นเนี้ยที่ช็อปอ่ะเจ็ดหมื่นเก้า
อืม
เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ถูกอยู่ดีอ่ะเพราะว่า
อือหือ
มันดูเป็นแสนอะ
อืม
เออ แต่ว่าณเวลาเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งวันนี้ราคามันขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องราคาแล้วกันนะครับผม
อืม อืม
ก็สำหรับกำไลอันเนี้ยตอนแรกอ่ะตลกมากเพราะว่า เขาเชิญไปอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์สงกรานต์เนาะไปกินไอติม
อืม อ๋อ ใช่ใช่
ที่ Bvlgari เราก็แบบไปนั่งดูเพราะตอนนั้นอ่ะเรา
ไปเพราะอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไปเพราะอันนี้อ่ะเดี๋ยวแอบ insert รูปให้ดูแล้วกันว่าแบบไอติม Bvlgari น่ากินขนาดไหน
<laughs> อ่า อ่าฮะ
อ่ะ
เออ
ทีนี้ก็เหลือเหมือนแบบ
อืม
ลองให้พี่แอลหยิบชิ้นนี้มาให้คุณโอลอง
อือหืออือหือ
feel ครั้งแรกที่ลองรู้สึกไง
ดีมากก็คือมันมันดูนิ่มมันใส่ง่ายมันใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็เหมือนเพิ่งกลับมาจากบ้านก็คือแบบโอเคอยากให้แบบของขวัญตัวเองอะไรนิดนึงก็คือแบบ
อืม
ก็ ก็วอลแวร์แล้วว่าว่าแบบเอออยากได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายก็ได้มา
อืม วอลแวร์ เออ ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือราคา
ใช่ ราคาโอเคมาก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 จริงๆ
ราคาดีมากเออ ใช่ เออเกินเกินมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวลองให้
อืม ถึงขึ้นแล้วก็ยังโอเคอยู่
ใช่ป่ะเออขึ้นเราก็ยังโอเคนะเพราะว่าหน้าตามันก็ดูเป็นแสนนะเออ
เอออืมอืม ใช่ใช่
อ่ะให้คุณโอ unbox แล้วกัน
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แกะมานานแล้วแต่เอาแค่กล่องมาให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นกล่องตามนี
ใช่ จริงๆจะมาพร้อมกับริบบิ้นน่ารักน่ารักสีส้มนี่นะครับ
้ ใช่อันนี้เราแกะพระชัยใช้งานแล้วแล้วก็จะเป็นข้างในอย่างนี้
ใช่แต่ก็ยังจะแอบติดเรื่อง
แล้วเรา
packaging ของ BVLGARI เพราะว่าเอาจริงๆแบรนด์อื่น
ทำไมเอ่ย
packaging ดีกว่า
อ๋อเหรอเราไม่ได้ซื้อแบรนด์อื่น
เออเข้าใจเข้าใจแต่อันเนี้ยบอกเฉยๆแต่ว่า มันก็
<laughs> ใช่อ่ะ
global เออ
BVLGARI นะเปิดออกมาก็จะอุ๊ยร่วงแล้วนิดนึงเดี๋ยวขอ fix ก่อน
<laughs> โอเค fix
อ่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้
real มาก อ่า
ใช่แล้วเราก็จะหยิบออกมาหยิบออกมาได้เลย
ใช่
เนี่ย
ก็
ทาดาอ่ะ
part ของการอธิบายสินค้าเมื่อกี้แอบเตรียมมาแล้วว่าเดี๋ยวผมทำ <laughs> อ่ะก็สังเกตชิ้นนี้อันนี้ตั้งใจให้มันยังไม่โฟกัสนะ เห็นไหม
อืม
ว่าเพชรน้องดีงามขนาดไหน คือชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผมอะพยายามพยายามจะป้ายยาทุกคนมาตั้งแต่ก่อนที่ราคาจะขึ้นแล้ว ก็คือเป็นคลิปว่าแบบเฮ้ยชิ้นนี้มันเป็น a must ทุกคนอะควรจะมีชิ้นนี้อยู่ในชีวิตสำหรับกำไลอ่อนนะเนาะ
อือหือ อือหือ
ก็ความพิเศษของชิ้นนี้คือมันเป็นกำไลอ่อนก็คือเป็นอย่างนี้เป็นแบบบิด ลักษณะจะคล้ายๆกับตัวตะปูเล็กของ Cartier
อือหือ
ซึ่งตะปูเล็ก Cartier ราคา หนึ่งแสนกับอีกประมาณ สี่พัน บาท
อือหือ
ถ้าเป็นเวอร์ชันเพชรก็จะราคาประมาณแสนสี่กับแสนห้า
อ่าฮะแต่อันนี้เพชรประมาณเท่าๆกันเนาะที่
ราคาประมาณเท่าไหร่วะแปดหมื่นเท่าไหร่
หกพันเก้าร้อย
แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
อืม
แต่ว่าคุณสามารถได้อะไรบ้าง ได้กำไล จากแบรนด์ระดับโลก
อืม
ที่มีเพชรที่แบบมีความจุกมีความจริงจังมากๆเลย แล้วก็ มี onyx ด้วย ซึ่ง onyx ตัวนี้สำหรับคนสายมูอ่ะคนที่เกิดแบบอ่ะอย่างเช่นเราเราเกิดราศีมีน
อืม
เราเกิดวันอาทิตย์
อือหือ
ตัวนี้เสริมเรื่องความร่ำรวย
อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญ onyx เนี่ยเป็นหินที่มีความแข็งแรงมากๆ
อืมอือหือ
คือเข้าใจว่าลองแข็งแรงแข็งนะความความแข็งเฉยๆนะรองมาจากตัว sapphire เท่านั้นเอง
อื
sapphire คือกระจกที่มาทำนาฬิกาเนี่ย onyx จะเป็นอันดับสองก็คือค่อนข้างใส่ง่ายทนทานไม่ต้องระวังอะไรมากเหมือน
ม อ่าฮะ
beauty blogger ป่ะ <laughs> ไม่ใช่
เหมือนเหมือนก็เธอเป็นไง เธอเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์
อ่าอินฟลูเอนซ่าอ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บ
เออ อืม
ก็ตัวเนี้ยความดีก็คือใส่ง่าย เพราะว่าความที่มันเป็น Open Work แบบเนี้ยสิ่งที่เราชอบที่สุดเลยคือรู้สึกว่าตัวเนี้ยใส่กับนาฬิกาแล้วสวย
อืมได้ลองเลยชิลมาก
ขออนุญาตใส่ให้คนดูนะ เห็นปะคือแบบแค่พลิกไว้อย่างเงี้ยปุ๊บ
ใส่ง่ายมาก
ใส่ได้แล้ว
แข็งแรงทนทาน
ใช่
โดดแค่ไหนก็ไม่กลัว
ใช่ใช่ก็คือมีความแบบติดข้อมือมากๆอะไรอย่างเงี้ย detail ละเอียดเดี๋ยวอาจจะแนบเป็นคลิปข้างๆให้ดูแล้วกันเนาะก็เห็นไหมใส่กับนาฬิกาก็สวยหรือว่าเอาจริงๆใส่เดี่ยวๆอ่ะเอง
อืม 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 ก็สวย
ก็สวยคือเป็นเป็นของที่ใส่ใส่ง่ายอ่ะเป็นแบบ
อืม
มันจะว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบ beginner ก็ไม่ใช่นะ
ไม
เพราะมันมัน่มีความปังเนี่ยใส่เดี่ยวๆก็สวย
มีเพชรมี onyx อยู่ใช่
ใช่ แล้วก็แบบเพชรของ Bulgari อ่ะเขาใช้วิธีการฝังเพชรแบบ snowflake
อืม
ซึ่งเป็นการใช้เพชรเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนี่ยมาเรียงด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีความแบบ sparkling
วิงมาก
มากเป็นพิเศษ เออประมาณนี้ก็คือ
ใช่
detail ของสินค้า แล้วก็ราคาดีมาก
อือฮึ
แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
เก้าร้อย
เอ้ย แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท to be exact เออ
<laughs> อืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องคืนให้คุณโอก่อน แล้วก็อยากถามความความรู้สึก
ได้อ่ะเดี๋ยวลองเราเราใส่ให้ดูเพราะเราเราอ่ะเรามี Hermes อันนี้อยู่แล้วเราซื้อมานานมาก
คลิก H คลิก
ใช่แล้วเราก็จะใส่ทบเข้าไปตอนแรกใส่กับนาฬิกาแหละแต่ว่าแบบคือเราไม่ชอบ
อืม
feel ที่มันไหลเข้าไปอยู่ใต้นาฬิกา
เออ เพราะว่านาฬิกาออกเข้าใจนาฬิกามันหนาเนาะถูกปะอืม
เออใช่มันแบบแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบด้วยความที่นางเป็นทองด้วยมันก็แบบเข้าเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราสึกโดยรวมเรา happy นะแบบได้ได้ทั้งตัวหิน onyx แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยเหมือนแบบเสริมทั้งบารมีทั้งการงานถ้าใครเชื่อสายมูก็เต็มที่เลยหินหินที่ร้าน
ใช่ ใช่ใช่
Bulgari คือแบบมีมีวาไรตี้มากคือแบบไปถ้าดูดวงก่อนแล้วค่อยไปเข้าร้านแล้วแบบ
มีทุกสี ใช่ ใช่
เอส เอ ก็น่ารักแต่ละคนก็คือ store experience ได้
ใช่
ได้ครบกำหนดทุกอย่าง
ใช่อย่างที่เราเคยบอกว่าแบบเหตุผลที่เราป้ายยาจังหวะกับอีแบรนด์
อืม
Bulgari เนี่ยไม่ใช่อะไร
อืม
คืออยากให้ทุกคนอ่ะได้รับแบบ exquisite
อืม
magnificent
อืม
store experience จากร้านนี้จริงๆ
อืมหืม
คือน่ารัก ตอนแรกเราเป็นลูกค้าคนเดียว
อืม
พาคุณโอไปครั้งแรกก็คือแบบ
<laughs> โดนแล้วเนี่ยเนี่ยโดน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 คุณสั่งป้ายยาเออ
ติดใจเออ โดนหลายอย่าง เออ คือเพื่อนในกลุ่มถ้าทุกคนนะ
อืม
ซื้อ Bulgari กันหมดแล้ว
ใช่ซื้อ Bulgari กันหมดแล้วใช
เออ จริงๆ เพราะว่าแบบไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะ
่
เพราะว่าของเขาดีหนึ่ง แล้วก็การบริการก็คือแบบ
อืม
เลิศมาก
พรีเมียมสม
กลับไปที่สินค้าคือตัวเนี้ยอย่างที่บอกราคา
อืม
แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะอย่างเช่นแหวนแหวนตะปูปัจจุบันเนี้ยราคาเกือบ
อืม
แปดหมื่น ไปแล้วอะ
ใช
เออ แล้วก็เป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ย
่ อืม
ซึ่งอันเนี้ยเหมาะสมกับการซื้อเป็นชิ้นแรกๆ เพราะว่าอย่างที่เราถ้ามีคนมาถามเราอะชิ้นแรกๆอะควรจะซื้ออะไร เราอาจจะแนะนำเป็นแหวนกับกำไลเนาะเพราะว่ามันเป็นชิ้นที่เรามองเห็น
อือหือ ใช่ใช่
แบบไหนๆก็เสียตังค์แพงทีอะก็เออเวลาทำงานทำการอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบมองเห็นนะกดคอมไปก็แบบเห็นข้อมือวิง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 อะไรอย่างเงี้ย
อืมตุ้มหูค่อยว่ากัน อืม อืมจะได้ มีกำลังใจหาเงินต่อไปซื้อค่ะ
ใช่ใช่แต่ส่วนอย่างเราอาจจะเป็นกรณีพิเศษเพราะเราเป็นคนบ้าตุ้มหูก็เลยซื้อตุ้มหูก่อน
อื
แต่ว่าถ้าคนทั่วไปมาปรึกษาก็อาจจะแนะนำให้ซื้อแหวนกับกำไลก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมอืม
เออชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ราคาคุ้มค่า
อือหือ
แล้วก็คุณภาพมันดีเนาะ
ดีดีดีชอบคือคือใส่ไม่ต้องระวังเลย
อืม ไม่ต้องระวังอะไรเลย
แบบไม่กลัวเพราะว่า after sale service เขาก็โอเค
ใช่ใช่
แบบเรากลับไปได้ตลอดอืม
ใช่ แล้วก็ตัวหิน onyx ตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะถามว่าควรโดนน้ำขนาดนั้นไหมก็
อย่าเลย
ไม่ควรแต่ถ้าสมมติเป็นคนขี้เกียจจริงๆหรือขี้เกียจจะถอดจิวซึ่งชิ้นเนี้ยมันถอดง่ายมากนะ
อืม อืม อืม
มันไม่ได้มีความซับซ้อนมีความแข็งอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าเราอยากใส่ไปนานๆถ้าถ้าหินมีดับมีมีด่างมีอะไรอย่างเงี้ยทางร้านเขารับเปลี่ยนให้
อืม อืม
ซึ่งราคาเปลี่ยนอ่ะหลักพันเอง
อืม
เพราะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเรื่องแปลกใหม่เพราะอย่างเช่น Van Cleef เองอ่ะเขาก็รับเปลี่ยนหินเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ก็คือไหนๆซื้อมาแล้วอ่ะก็เอนแบบ enjoy ใส่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
enjoy it อืม ใช่แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ชอบใส่อะไรอาบน้ำอยู่แล้วมันแบบรำคาญเออ
เออ ของแบบนี้ยิ่งใส่ยิ่งคุ้มใช่ปะอย่างล่าสุดอ่ะมีพี่คนหนึ่งเขาทำต่างหูที่เป็นแบบ
อืมอืม
single earring รุ่นเก่าเลยนะ เป็น บี บีศูนย์
อืม
หนึ่ง ตกแล้วมันบิ่น
อื
เออแล้วเขาก็เอาไปส่ง
ม
ที่ที่ช็อป Bvlgari
อ่าฮะ
เออแล้วเขาก็แบบเสียค่าเติมทองสามพันหก
อ๋อ
แล้วพอกลับมาใหม่ก็คือแบบไม่เห็นอะไรเลยเหมือนเป็นของใหม่กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเชียร์ทุกคนอะใส่ไปเลยไม่ใช่แบบอย่าอย่าซื้อมาเก็บอย่าซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอเคอยู่ อ่าฮะไม่เอี่ยมอืม อือหือ
เออประมาณนั้นมีอะไรอยากจะพูดถึงสินค้าหรือว่าร้าน Bvlgari อีกไหมครับ
ก็รัก Bvlgari จะจะกลับไปบ่อยๆจะ เอ่อตั้งใจทำงานแล้วก็กลับไปหา
ใช่
Bvlgari บ่อยๆจะได้
ใช่ตอนนี้ทุกคนทุกคนช่วยช่วยกันเบรกเวลาจะช้อปปิ้งของอื่นๆว่าแบบทุก
แต่เธอไม่เคยเบรกฉันเลยนะเธอแบบ
ไม่เบรกกับร้าน Bvlgari ไง
อันนี้มันดีมากเธอซื้อเลยเธออันนี้มันดีสำหรับเธออะไรอย่างเงี้ย
กับกับร้านอื่นเราก็เบรกถูกไหมเออ
อ่าแต่เราไม่เบรกกับ Bvlgari โอเค
ไม่เบรกกับ Bvlgari อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ละกันสั้นๆเนาะมีอะไรอยากจะฝากอีกไหม
อืม อืมฮึ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสค่อยกลับมา collab แล้วก็มาให้ความเห็นอีกรอบหนึ่ง
ได้
ในครั้งถัดๆไป
ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมวันนี้ก็มากันสั้นๆเนาะป้ายยากันเบาๆใครสนใจก็สามารถไปดูได้ที่
อืม อือฮึ
Bvlgari ทุกสาขานะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ของอาจจะขาดนิดนึง
ใช่แต่ว่าแนะนำไปที่พารากอน <laughs> ไปหา
เออ <laughs> ไปหาใครนะ
เอส เอ คนหนึ่งชื่อแอลดูแลด
ชื่อแอลเอี อชื่อแอล
ใช่คนเก่งด้วยใช่
เก่งมากเลยชอบมากพี่แอลรักพี่แอลที่สุดนะครับผม
อืม อืม
<laughs> งานวันนี้ก็ลาไปก่อน
จ้า
สำหรับคลิปคลิปแรกเดี๋ยวมีคลิปที่สอง
คลิปแรกใช่
<laughs> วันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี